สวัสดีค่ะ นี้มาเครื่องปาดแป้งเครปญี่ปุ่นนะคะ สวัสดีนะคะ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นกาฬสินธุ์ค่ะ พี่อ้อมเองนะคะ วันนี้จะในคลิปนี้นะคะ จะให้ดูเป็นเครื่องปาดแป้งเครปญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งแจ้งอีกทีว่าพี่อ้อมขายงานลิขสิทธิ์แท้นะคะ ไม่ใช่สินค้าลอกเลียนแบบนะคะ ลลูกค้าก็ จะได้ใช้สินค้านะคะ ที่เป็นงานลิขสิทธิ์นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านสวัสดีจ้ะ คลิปนี้จะเน้นให้ดูเครื่องปาดแป้งเครปญี่ปุ่นนะคะ งานลิขสิทธิ์แท้จ้ะไม่ใช่สินค้าลอกเลียนแบบนะคะ ถ้าอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์หรือภาคอีสานใกล้เคียงสามารถมารับเองที่ร้านได้เลยนะคะ หรือ พี่อ้อมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวจะให้ชมนะ ขออนุญาตแชร์ แชร์ก่อนนะ สวัสดีนะคะ แล้วก็นะเครื่องปาดแป้งเครปญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราซื้อมือหนึ่งนะคะ แจ้งอีกทีว่าพี่อ้อมขายสินค้าใหม่แกะกล่องทั้งร้านนะคะ ไม่มีมือสองนะจ๊ะ แต่ว่าพี่อ้อม จะมีกลุ่มนะคะ กลุ่มที่เป็นกลุ่มส่งต่ออุปกรณ์เครปญี่ปุ่นมือสองอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีที่เพื่อนร่วมอาชีพนะคะ เพื่อนๆทั่วประเทศ เอ่อประกอบอาชีพเครปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า อาชีพอื่นๆที่ใกล้เคียงนะ ในกลุ่มนั้นพี่อ้อมจะให้เขาไปปล่อยสินค้าอย่างเช่นพวกอุปกรณ์การทำมาหากินอย่างเงี้ยค่ะ เตาเครปไม่ได้ใช้แล้วเลิกกิจการแล้วก็สามารถนำไปโพสต์ขายในกลุ่มนั้นนะคะ ซึ่งพี่อ้อมเปิดให้ขายฟรีนะ พี่อ้อม ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย ลูกค้าก็ถ้าต้องการที่จะซื้อเป็นของมือสองก็สามารถเข้าไปดูในนั้นได้ แต่ว่าพี่อ้อมไม่การันตีให้นะว่าเออใครเออขายจริงไม่จริงตรงนี้ให้พิจารณากันเอาเองนะคะ ให้คุยกันเองนะ ในกลุ่มนั้นจะสามารถนำไปปล่อยได้รวมถึงเตาเครปญี่ปุ่น อุปกรณ์เครปเคาน์เตอร์ร้านเครปอะไรทุกอย่างเซ้งร้านได้เลยนะ ในกลุ่มนั้นนะคะ กลุ่มของร้านพี่อ้อมเองนะคะ แต่ว่าร้านพี่อ้อมไม่ได้ขายของมือสองพี่อ้อมขายของมือหนึ่งนะคะนะ แล้วก็เครื่องปาดแป้งนะคะ เครื่องปาดแป้งเครปเนี่ย สามารถเราซื้อของมือหนึ่งแล้วเราไม่ได้ใช้นะคะหรือว่าเราใช้ไม่ถนัดหรืออะไรอย่างไรก็ตามนะคะเราก็สามารถมีตลาดที่รองรับนะคะเราสามารถนำไปปล่อยในห้องนั้นได้เลยนะคะเป็นกลุ่มนะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะให้ดูหน้าตาของกลุ่มที่พี่อ้อมเป็นผู้ดูแลนะคะสามารถเข้าไปขอเป็นสมาชิกในนั้นได้เลยนะคะแต่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าซื้อของในกลุ่มนั้นพี่อ้อมไม่ได้การันตีให้นะเพราะว่าเขามาจากทั่วประเทศนะคะเราก็ไม่รู้ว่า เออใครที่ ขายจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงตรงนั้นเราให้เราพิจารณาเองนะคะ อันนี้คือกลุ่มพี่อ้อมนะคะ กลุ่มนี้นะ นะคะสามารถเข้าไปเป็นสมาชิกได้เลยนะคะ ในนั้นก็จะมีคนที่เอาของไปปล่อยนะคะ เอาของมือสองไปปล่อยมากมายเลยนะคะอุปกรณ์ Crepe อะไรต่างๆนะคะฝอยทองอะไรก็มีคนไปโพสต์ขายนะเตา Crepe อะไรพวกนี้ค่ะนะคะ นะ ไม่ได้ใช้แล้วเขาก็จะเอาไปขายแต่ว่าให้ดูเอาเองนะว่าใครเป็นของจริงหรือใครมิจฉาชีพเนี่ยอย่างเงี้ยเครื่องปาดนะคะเขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็ไปปล่อยนะคะในราคามือสองนะบางคนที่ทุนน้อยหรือว่าไม่ได้ซีเรียสว่าเป็นมือหนึ่งมือสองเนี่ยก็สามารถไปขอซื้อต่อเพื่อนได้นะคะเพื่อนของเราที่อยู่ในกลุ่มนะคะนะ แต่ ในกลุ่มนั้นพี่อ้อมจะเน้นว่าให้ขายของลิขสิทธิ์นะคะโดยเฉพาะเครื่องปาดนะคะของลอกเลียนแบบพี่อ้อมไม่ให้เอาลงนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อของลิขสิทธิ์นะสามารถเอาลงไปโพสต์ขายเป็นมือสองได้นะคะมันจะมีของลอกเลียนแบบด้วยนะนะคะตัวนี้ต้องแจ้งอีกทีหนึ่งว่าถ้าซื้อของลอกเลียนแบบมาจะไม่สามารถนำไปขายต่อในกลุ่มของพี่อ้อมได้นะคะอ่ะขออนุญาตพูดถึง สินค้าของพี่อ้อมบ้างนะคะคลิปนี้พี่อ้อมทำเป็นคลิป เครื่องปาดแป้ง Crepe ญี่ปุ่นนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าพี่อ้อมขายสินค้าใหม่แกะกล่องทั้งร้านนะคะเครื่องปาดแป้งก็เช่นกันนะคะพี่อ้อมมีสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วนะคะสิบหกนิ้วมีนะคะตอนนี้พี่อ้อมมีสต็อกสิบหกนิ้วด้วยนะคะสำหรับคนที่ใช้เตาสิบหกนิ้วนะคะก็สามารถสั่งซื้อกับพี่อ้อมได้ไม่ต้องรองานนะคะเพราะว่าพี่อ้อมมีสต็อกแล้วตอนนี้นะคะสิบสอง สิบสี่ สิบหกสั่งได้นะคะมีบริการส่งทั่วประเทศจ้ะเป็นงานลิขสิทธิ์แท้จ้ะนะคะไม่ใช้แล้วก็ไปขายต่อในกลุ่มของพี่อ้อมได้เลยจ้ะ อ่าว่าจะแชร์ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะสวัสดีนะคะ อืม อ่ะสวัสดีนะคะทุกท่านถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์คืออ้อมไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ อาจจะเป็นที่ฟีเจอร์นี้จะไม่สามารถตอบโต้กันได้หรือว่าอย่างไรก็ไม่รู้นะคะจะสามารถเอ่อ พิมพ์เลือกสินค้าได้อย่างเดียวหรือเปล่านะคะนะไม่เป็นไรถ้าสนใจสินค้าแคปรูปแล้วก็ทักแชทเข้าไปคุยกันในแชทก็ได้นะคะสวัสดีทุกท่านเลยมาดูเครื่องปาดแป้ง Crepe ญี่ปุ่นที่พี่อ้อมจำหน่ายนะคะ สิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทราคานี้บริการส่งให้ฟรีทั่วประเทศและมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับ ลูกค้าที่ชำระเงินปลายทางกฎของทางร้านพี่อ้อมก็คือว่ามีค่าบริการเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สามารถจ่ายที่หน้าบ้านได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะโดยจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมัดจำที่ลูกค้าต้องโอนมาให้พี่อ้อมก่อนนะคะเป็นการมั่นกันก่อนนะคะเป็นการสัญญาว่าฉันรักคุณจริงนะฉันจะรับของคุณจริงๆนะคะก็คือ มีมัดจำประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะคะแล้วก็ไปจ่ายที่หน้าบ้านอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะตัวนี้ก็คือบริการเก็บเงินปลายทางแต่ว่าไม่มีบริการ เก็บเงินปลายทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าพี่อ้อมเจ็บแล้วจำนะคะมีคนที่สั่งเล่นๆนะคะก็คือว่าสั่งหลายเจ้าให้เขาส่งของแข่งกันนะคะแล้วเจ้าไหนที่ไปถึงก่อนเขาก็จะรับเจ้านั้นแล้วอีก เอ่อเจ้าอื่นๆที่มาช้าเขาก็จะ ปฏิเสธการรับสินค้าที่ปลายทางนะคะมันเกิดขึ้นแล้วนะคะซึ่งมันก็ทำให้พี่อ้อมกลับมาคุ้นคิดว่าเออ มันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆนะคะพี่อ้อมก็เลยตัดสินใจว่า สินค้าเก็บเงินปลายทางพี่อ้อมขอมัดจำนะคะนะมันจะได้เป็นการ เออ มันจะได้ชัวร์นะคะทั้งสองฝ่ายเลยนะคะทั้งคนขายก็กลัวคนซื้อไม่รับนะคะคนซื้อก็อยากที่จะจ่ายเงินที่หน้าบ้านหรือว่าอาจจะ กลัวนะคะกลัวว่าโอนเงินแล้วจะไม่ได้สินค้าพวกนี้ค่ะนะคะ ก็ขอเป็นมัดจำแล้วกันเนาะเป็นกฎของทางร้านนะคะตรงนี้ก็สำหรับลูกค้าที่ยินดีทำตามเงื่อนไขนะคะทางร้านก็ยินดีบริการเช่นกันนะคะเพราะว่าในการส่งของแต่ละครั้งเนี่ยมันมีต้นทุนนะมันมีต้นทุนในการจัดส่งนะคะมีค่าบริการจัดส่งต่างๆนะคะ นะตรงนี้ต้องกราบขอ ชี้แจงด้วยนะคะสวัสดีค่ะอุ้ยเห็นคอมเมนต์ด้วยคุณ S นะคะ S I W นะคะ พี่อ้อมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะได้อะไรบ้างคะสวัสดีจ้ะคลิปนี้พี่อ้อมจะพูดถึงในเรื่องของเครื่องปาดอย่างเดียวนะจ๊ะแต่ว่าสนใจเป็นสินค้ารายการอื่นลองไปเลื่อนชมคลิป เออไลฟ์สดต่างๆที่พี่อ้อมเคยบันทึกไว้ที่หน้าเพจนะจ๊ะนะคะตัวนี้แนะนำเป็นเครื่องปาดนะจ๊ะเมื่อคืนพี่อ้อมไลฟ์สดเป็นชุดหนึ่งเตาจ้ะชุดหนึ่งเตาขายดีมากนะจ๊ะ นะคะ อ่ะโอเคเครื่องปาดนะคะ สิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วพี่อ้อมขายราคาเดียวกัน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแล้วก็พี่อ้อมแถมฟองน้ำเช็ดใบปาดให้ด้วยทุกท่านนะคะสามแผ่นนะคะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานให้ด้วยนะคะ เรามาดู อันนี้อันนี้สิบสี่นิ้วนะคะ เครื่องปาดเนี่ยเราต้องใช้ขนาดเดียวกันกับ เตานะคะ ถ้าเตาของเราถ้าเตาของเราเป็นสิบสี่เครื่องปาดก็ต้องสิบสี่นะคะ ใช้ให้ขนาดมันสมดุลกันนะคะ เครื่องเครื่องปาดสิบสองก็ใช้กับเตาสิบสองนะคะ เตาสิบหกก็ใช้เครื่องปาดสิบหกเตาสิบห้าก็ใช้กับเครื่องปาดสิบห้านะคะ ใช้ให้ขนาดมันสมดุลกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ก่อนที่เราจะสั่งซื้อเพื่อความชัวร์นะคะ ถ้าเตาของของเราเป็นเตาเป็นเตาจีนนะคะนะคะ หรือว่าเตาไฟฟ้าเตาอะไรพวกนี้มันจะมีดีเทลของขนาดเนี่ยที่แปลกๆออกมานะคะ ซึ่ง เส้นรอบวงของวงกลมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมาตรฐานให้เราวัด วัดเส้นรอบวงก่อนว่าเขามีขนาดเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นงานไทยมันจะสิบสอง สิบสี่เป๊ะเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าเตางานจีนเตาหน้าเทฟลอนต่างๆ มันจะมีสิบห้าครึ่งนะคะ เอ่อสิบหกครึ่งอย่างเงี้ยมีมาแปลกๆนะคะ ซึ่งถ้าต่างกันครึ่งเมตรครึ่งเซนอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถใช้กับอย่างเช่นสิบห้าครึ่งก็ไม่สามารถใช้กับสิบห้าได้แล้วนะคะ ตัวนี้ให้เราวัดก่อนนะ ถ้าเราถ้าเตาเราแปลกแปลกๆนะคะ ให้เราวัดก่อนที่จะสั่งซื้อนะคะ เพื่อว่าเราสั่งไปแล้วมันจะได้สามารถใช้งานได้เลยนะคะ มันจะได้แมทกันนะคะสิบห้าครึ่งสิบสี่ครึ่งเออสิบหกครึ่งพวกเนี้ย เราก็สามารถสั่งทำได้นะคะ มีทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่าให้เราวัดเตาของเราก่อนที่จะสั่งซื้อแค่นั้นเองนะคะ มาดูไซส์มาตรฐานทั่วไปนะคะสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้ว หนึ่งพันหกร้อย บาทสั่งซื้อได้ราคาส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ออมจำหน่ายงานลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าไม่ใช้แล้วก็ไปขายต่อเป็นมือสองในกลุ่มได้เลยนะคะ พี่อ้อมอนุญาตให้ขายเฉพาะงานลิขสิทธิ์เท่านั้นนะคะ สินค้าลอกเลียนแบบนะคะ พี่อ้อมไม่ให้เอาลงนะคะ อ่ะโอเคนะนะคะ เป็นสแตนเลสแน่นอนนะคะ ของแท้เขาใช้วัสดุอะไรก็ตัวนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราเราขายของ ของแท้นะคะ งานลิขสิทธิ์นะจ๊ะ อ่ะโอเคนะนะคะ อันนี้สิบสี่นิ้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะลองครอบให้ดูนะจ๊ะ กับครอบไปกับเตาแบบที่เปิดฝาได้ขนาดสิบสี่นิ้วจ้ะ ขยับเข้าไปดูใกล้ๆ สวัสดีนะจ๊ะ อ่ะขออนุญาตแกะตรงนี้ออกก่อนนะ ตรงนี้เขาเรียกว่า ตรงนี้เขาเรียกว่าสปริงนะจ๊ะ สปริง หน้าที่ของสปริงก็คือเอาไว้กดใบปาด ตรงนี้เรียกว่าใบปาดนะจ๊ะ ตรงนี้เรียกว่าใบปาด ตรงนี้คือสปริงจ้ะ สปริงเขาจะมีหน้าที่กดใบปาดไว้ให้ใบปาดเนี่ย เออมันมีความ มันนิ่งอะค่ะมันนิ่งนะไม่ อ่าเดี๋ยวพี่อ้อมจะลองครอบให้ดูนะคะเวลาที่เราใช้งานเราครอบลงพร้อมกันสามขานะคะถ้าเอียงถ้าเอียงลงสองขาอย่างนี้ นะคะเอียงลงถ้าเอียงอย่างนี้นะคะเราก็จะมีความตกใจเล็กน้อยในการใช้งานใหม่นะคะเพราะว่าเราจะตกใจว่าเอ้าทำไมมันลงไม่ได้นะคะมันลงได้แค่สองขาอีกขาหนึ่งไม่ลงนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง รวบรวมนะคะรวบรวมสติใหม่แล้วก็วาง ครอบลงเบาๆทั้งสองขาซึ่งตรงนี้มันจะอยู่ตรงกลางเตาพอดีนะคะตรงกระบอกด้ามจับเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเตาพอดีนะคะเพราะฉะนั้นมันครอบได้นะคะ อ่ะตรงนี้สิบสี่นิ้วนะคะคุณลูกค้าสิบสี่นิ้วถ้าเตาที่ใส่บังลมก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะไม่มีปัญหาใดๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่อ้อมจะสะจะแนะนำวิธีการ ใช้งาน สปริงนะคะสปริงกดใบปาดนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนนะคะเพื่อนร่วมอาชีพทุกคนจ้ะ อืม นะคะ อ่ะขยับเข้าไปดูอีก นะจ๊ะ สปริงกดใบปาดตัวนี้นะคะไกลไปขยับไปอีก นะคะสปริงสสปริง สปริงกดใบปาดตัวนี้นะคะเขาจะมีหน้าที่กดใบปาดตัวนี้เรียกว่าใบปาดนะใบปาดก่อนที่เราจะใช้งานนี่ให้เราเช็ดก่อนทุกครั้งนะคะเพราะว่ามันจะมีเศษแป้งติดไงจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋ามันจะมีเศษแป้งติดก่อนที่เราจะนำมาหมุนทุกครั้งนะคะเราก็เช็ดใบปาดซะก่อนนะคะให้ให้เศษแป้งมันออกก่อนแล้วเราค่อยมาหมุนอีกทีนึงนะคะไม่ใช่แป้งติดเขอะเลยแล้วเรามาหมุนมันตรงที่มันมีเศษแป้งมันก็จะทำให้แป้งเราเป็นรูนะคะแป้งเราขาดเพราะว่าตรงเศษแป้งที่มันติดอยู่ใบปาดมันจะมาเกี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใบปาดควรที่จะจุ่มน้ำไว้เหมือนกับไม้หมุนทั่วไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นตัวที่ลงน้ำหนักจากกระบอกตรงด้ามจับเนี่ยนะคะ ในกรณีที่เรากดเรากดหนักมือหนักนะคะมือหนักเนี่ยไปกดตรงนี้แรงไปข่มตรงนี้แรงนะคะน้ำหนักมันก็จะลงที่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะมีคำถามว่าทำไมแป้งตรงกลางถึงขาดก็คือก็คือคุณมือหนักนะคะคุณกดแรงเกินไป นะคะ คุณกดตรงนี้แรงมือหนักนะคะแป้งตรงนี้มันเลยขาดนะคะซึ่งให้ทำมือสม่ำเสมอน้ำหนักมือเบาๆก็พอนะคะเพราะว่า เอ่อดีไซน์ของเขาได้ดีไซน์มาเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราทำมือเบาๆนะจ๊ะมือหนึ่งกดกดขาไว้ให้เขานิ่งนะคะแล้วมือหนึ่งก็หมุนเบาๆก็พอไม่ต้องลงน้ำหนักให้มากนะคะถ้ามือแรงเนี่ยมือหนักเนี่ย มันจะไปกดแป้งตรงนี้ขาดหมดนะคะ นะซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์มันเกี่ยวกับว่าเราหาจังหวะแล้วก็น้ำหนักมือยังไม่ถูกนะคะ อ่ะให้ทำมือเบาๆนะจ๊ะนะอย่าไปข่มเขาแรงนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมพอเราข่มแรงเนี่ยน้ำหนักมันจะลงตรงนี้ค่ะแล้วแป้งตรงนี้มันจะขาดเด้อนะคะลองปรับน้ำหนักมือใหม่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงใบปาดเนี่ยนะ อันนี้สปริงถ้ามันง้างขึ้นนะคะ ไม่เห็นยากเลยนะคะ แล้วก็มีวิธีการดัดนะคะ แล้วก็ดัดเขาลงก่อนนะคะ ดัดลงมาข้างล่างนะคะ นะ ดัดลงมาข้างล่างแล้วก็จับเขาดีดขึ้นไปนะคะ ก่อนที่จะใช้งานนะคะ จับเขาดีดขึ้นไป เอายังไม่ดัด ยังไม่ได้ดัดอีก นะคะ แล้วก็จับเขาดีดขึ้นไปอีก อ่ะ เขาก็จะมีความแน่นเลยทีเดียวนะคะนะเขาก็จะข่มใบปาดไว้นะคะ ซึ่งถ้าใบปาดโดนตรงสปริงนี้กดไว้นะคะ เขาก็จะมีความเออ มันจะไม่ไหวติงอะค่ะนะคะ มันก็จะสม่ำเสมอนะคะ ในการเกลี่ยแป้งของเรามันก็จะได้สม่ำเสมอนะคะ อ่า ค่อยๆหมุนไปตรงนี้ก็อย่ากดแรงมืออย่าหนักนะคะทำมือเบาๆเด้อนะคะ ลองหัดใหม่นะจ๊ะสำหรับมือใหม่เพิ่งใช้นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีตัวไหนยากตัวไหนง่ายนะคะ มันอยู่ที่การใช้งานด้วยนะคะ ว่าผู้ใช้งานนี่มีความชำนาญชำนาญในการใช้งานมากน้อยเพียงใดนะคะ ทุกอย่างมันต้องควบคู่กันไปด้วยนะคะนะ เหมือนรถนั่นแหละนะคะ มันไม่มีคันไหนแบบขับยากขับง่ายกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีความชำนาญในการขับไหมนะคะ อ่ะ มือเบาๆนะจ๊ะ มือเบาๆ ตรงนี้ก็จับหน่อยอย่าให้มันโครงเคลงนะคะ หมุนไปนะคะ หมุนไปลื่นๆนี่แหละนะคะ ตรงนี้ก็ข่มเข้าไปหน่อยไปดูเครื่องปาดอยู่ที่บ้านเรานะคะ ที่เราซื้อไปแล้วว่า โอ้ฉันลืมกดสปริงนี่เองนะคะนะลองไปปรับสปริงของเรานะ แป้งเราจะได้ไม่กระดึงกระดึงกระดึงอย่างนี้นะ มันจะได้เรียบนะคะ มันจะได้ความหนาได้สม่ำเสมอกันไปทั่วแผ่นเลยนะจ๊ะ อ่ะครอบให้ดูใหม่นะคะ ครอบลงไปสามขาพร้อมกัน จั๊วนะคะ ครอบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เทแป้งลงนะคะ เทแป้งลงตามปริมาณที่เรากะไว้อะค่ะนะคะ ตามมาตรฐานที่เราเคยหยอดเลยนะคะหนึ่งกระบวยหนึ่งกระบวยครึ่งสองกระบวยครึ่งกระบวยอะไรก็ว่าไปนะคะนะสำหรับแป้งหนาหรือไม่หนาตัวนั้นมันขึ้นอยู่กับแป้งด้วยนะ ว่าแป้งเราข้นหรือแป้งเราบางนะคะ มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ อุปกรณ์สักเท่าไหร่นะคะอ่ะโอเค กดมือหนึ่งกดนะ เทแป้งจั๊วนะคะ แล้วเราก็หมุนเบาๆมือเบานะคะ มือเบา อ่ะโอเค นะจ๊ะ ดีงามนะคะ ดีงามนะคะ ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ นะสมัยที่พี่อ้อมขายนะพี่อ้อมไม่มีตังค์ซื้อหรอกพี่อ้อมไม่มีตังค์ซื้อเครื่องปาดหรอกพี่อ้อมใช้ไม้หมุนหมุนเอานะคะแล้วทีนี้หมุนไม่สวยหรอกนะคะเพราะว่ากว่าจะหมุนสวยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่มันจะสามารถหมุนได้ภายในสามวันเจ็ดวันนะคะพี่อ้อมใช้ไม้หมุนเนี่ย พอมันหมุนไม่ได้ไม่กลมเต็มกระทะพอดีสักทีนะคะพี่อ้อมหมุนหมุนแล้วให้ ให้แป้งที่เหลือเนี่ยมันอาบลงมาข้างกระทะอย่างนี้เลยนะแล้วพี่อ้อมก็ขาย <laughs> แล้วลูกค้ามาซื้อลูกค้าก็หัวเราะนะคะ ลูกค้าก็หัวเราะว่าทำไมแป้งมันอาบนะคะแต่ว่าลูกค้าก็ขอกินแป้งที่มันอาบตรงข้างกระทะนี่นะถ้าเราจะแซะทิ้งเงี้ยลูกค้ากรี๊ดเลยนะลูกค้าพี่พี่อย่าแซะออกหนูขอหนูขอมันอร่อยนะคะ นะอย่าไปทำให้มันเป็นเรื่องยากหรือว่าเรื่องที่หนักใจนะคะทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องที่สนุกนะคะแล้วงานของเรามันจะ มันจะได้แบบว่า มันจะมีความสนุกปนไปด้วยอะค่ะนะคะเราทำในสิ่งที่เราชอบนะคะสิ่งที่เรารักแล้วก็ทำมันด้วยความสนุกนะคะมันจะได้แบบว่า อยากที่จะตื่นขึ้นมาทำในทุกๆวันนะคะก็ลองหาดูว่าเราชอบอะไรนะคะไม่จำเป็นต้องมาขาย Crepe ญี่ปุ่นก็ได้นะคะทุกอาชีพแหละลองหาดูนะคะว่าเราชอบไหมนะคะถ้าเราชอบแล้วเราจะทำสิ่งสิ่งนั้นได้ดีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเครื่องปาดแป้ง Crepe ญี่ปุ่นแล้วก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะจ๊ะนะคะ ถ้าต้องการสั่งซื้อก็สั่งซื้อกับพี่อ้อมได้จ้ะหรือว่าอยู่ที่จังหวัดใกล้เคียงมหาสารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นนะคะมุกดาหารสามารถเดินทางมารับสินค้าเองที่ร้านได้แต่ว่ารบกวนแจ้งพี่อ้อมก่อนนะคะแล้วก็อย่ามาแต่เช้านะเพราะว่า เออวิญญาณยังไม่เข้าร่างนะคะวิญญาณพี่อ้อมจะเข้าร่างแล้วก็ประกอบร่างเสร็จตอนหลังเที่ยงเท่านั้นนะคะ อ่ะ นะจ๊ะ ไปแล้วนะคะงานพี่อ้อมเยอะนะคะพี่อ้อมไปแพ็คของก่อนนะคะขอบพระคุณมากนะคะสนใจสินค้าตัวไหนแคปรูปทักแชทได้เลยนะคะอุปกรณ์พร้อมสูตรอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะจากไปในคลิปนี้นะคะพี่อ้อมขอฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงนะคะ ลูกค้าที่เคยเรียนตัวต่อตัวกับพี่อ้อมนะคะ อ่ะ หรือว่าเคยซื้อสูตรกับพี่อ้อมไปหรือว่าเคยซื้อชุดอุปกรณ์พร้อมสูตรกับพี่อ้อมนะคะตั้งแต่รุ่นเก่าๆเลยนะคะพี่อ้อมขอประกาศตามหานะคะให้คุณทักกลับมาหาพี่อ้อมนะคะเพื่อที่จะรับสิทธิ์เข้าเรียนในคอร์สออนไลน์ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสามารถมาขอเรียนได้เลยนะคะหนึ่งท่านนะคะถ้าเคยซื้อสูตรไปแล้วเคยเรียนตัวต่อตัวนะคะทักมาหานะคะพี่อ้อมคิดถึงนะคะพี่อ้อมตามหาจะปีใหม่ทีไรตามหาทุกทีนะคะเพราะว่า เราจะรวบรวมเงินแต่ละปีที่เราขายสูตรได้อะไปทำการกุศลนะคะแล้วก็คิดถึงทุกคนที่เคยมาเรียนแล้วก็เคยซื้อซื้อสูตรกับเราไปนะคะยังไงอยากให้ติดต่อกลับมาเพราะว่ามีความรู้สึกคิดถึงเหมือนคิดถึงเพื่อนนั่นแหละนะคะเขาเป็นยังไงบ้างเขาไปถึงไหนแล้วตอนนี้เขายังขาย Crepe อยู่หรือเปล่านะคะ นะสูตรเนี้ยพี่อ้อมให้ให้วิชาเอาไปทำ Crepe ขายนะคะแต่ห้ามเอาสูตรพี่อ้อมไปขายนะพี่อ้อมขอแค่นี้นะคะนะถ้าเคยเรียนเคยซื้อสูตรแล้ว ทักเข้ามานะคะ ทักเข้ามาในสนทนาเก่าๆที่เราเคยซื้อขายกันนะคะแล้วก็สามารถเข้าไปเรียนได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่าในในอดีตนะตอนเริ่มต้นนะพี่อ้อมขายเป็นตำรานะคะขาย ขายสูตรให้สูตรเป็นตำราอะยุคแรกเลยอะพี่อ้อมยังไม่มีตำราพี่อ้อมจะเป็นการส่งให้ทางทาง message นะคะนะส่งอัตราส่วนสูตรอะไรต่างๆให้ทาง message นะคะอ่ายุคต่อมาพี่อ้อมก็พัฒนาเป็นมีตำราให้นะคะมีเป็นตำราเป็นรูปเล่มให้นะคะพี่อ้อมมีการพัฒนานะคะเพราะว่าเราเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะ มีเป็นตำราให้นะคะ ซึ่งลูกค้าอยากจะทำ Crepe เป็นเนี่ยพี่อ้อมมีตำราสูตรให้นะคะ อายุต่อมาตำราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นตัวหนังสือไม่ค่อยเห็นภาพนะคะ พี่อ้อมมีเป็นซีดีสาธิตให้นะคะ พอมีซีดีสาธิตให้ลูกค้าไม่มีเครื่องเล่นซีดี <laughs> อ่าเราคนเราเกิดมาเพื่อการแก้ปัญหาเนาะ การพัฒนาตัวเองมันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆถูกไหมนะคะ อ้าว มีซีดี มีคลิปให้ดู แต่ว่ามันอยู่ในซีดี ลูกค้าได้ไป ลูกค้าไม่มีเครื่องเล่นซีดี ก็ไม่สามารถเรียนรู้ได้ โอ้ย ทำไงพัฒนาตัวเอง อ่ายกเลิกการแจกซีดีไปนะคะ ทำเป็นคลิปให้ดูออนไลน์ผ่านมือถือเลยตอนนี้นะคะ ในตอนนี้สามารถดูผ่านมือถือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คนที่ซื้อคอร์สออนไลน์ก็สามารถดูได้ตลอดชีพไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พอพี่อ้อมมีสูตรใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ พี่อ้อมอัปเดตให้ฟรีตลอดชีพนะคะ จ่ายทีเดียวนะคะ คอร์สเดียวจบนะคะ นะ แล้วก็คนที่เคยซื้อไปก็สามารถเข้าฟรีนะคะ สมมุติว่าปีนี้คุณทำคุณห่างไปสามปีคุณไม่ได้ทำคุณไปทำอย่างอื่นนะคะ อ้าว แล้วคุณอยากจะกลับมาทำอีกอ่ะ ปีนี้ฉันอยากจะกลับมายึดอาชีพเก่าฉัน ฉันเคยมีวิชานะคะ ฉันเคยซื้อสูตรกับยายอ้อมไปนะคะ อ่ะ ทักมาน้องอ้อม พี่เคยซื้อสูตรกับน้องอ้อมไป พี่ขอเข้าเข้าเรียนออนไลน์อีกได้ไหมได้ค่ะ ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เพียงแต่ว่า เอาสูตร ของอ้อมไปทำขนมขาย อย่าเอาสูตรอ้อมไปขาย ขอแค่นี้นะคะ อ่ะ ไปแล้วนะคะ ประกาศตามหานะ ประกาศตามหาค่ะ ใครที่เคยซื้อสูตรไปก็ทักเข้ามานะคะ เข้าไปเรียนในออนไลน์ฟรีเลยค่ะ นะคะ ฮ่าไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สนใจสินค้าแคปรูปทักแชทนะคะ หรือว่าสนใจชุดอุปกรณ์พร้อมสูตร สนใจเรียนออนไลน์นะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมเครื่องปาดแป้ง Crepe ญี่ปุ่นนะคะ เครื่องปาดแป้ง Crepe ญี่ปุ่นตัวนี้นะคะ หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ อย่าลืมไปฝึกน้ำหนักมือนะคะ ฝึกน้ำหนักมือจ้ะ นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างมันจะดีหรือไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานด้วยนะ ส่วนหนึ่งนะ อ่าโอเค ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ ขอบพระคุณนะคะ ไปแล้วจ้ะ